สวัสดีครับ พบกับเราช่องเป๋าฉีกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาทำตามสัญญานะกับ การรีวิวนักสืบเหนือมนุษย์ไขคำสาปมรณะเล่มนี้เลย ซึ่ง หลังจากที่เรา unbox เรื่องนี้ไปใช่ไหม เราก็ปรากฏว่าเราไม่สบาย เราก็เลยคลิปตัวนี้ก็เลยออกมาช้าหน่อย แต่ก็คือ จะบอกว่าเรายังอ่านไม่จบนะ อ่านเราอ่านจบเล่มหนึ่งมาแล้ว เราพอรู้แล้วว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ตัวเล่มสองเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร เพราะอ่านถึงตรงนี้แล้ว คืออ่านไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ก็เลยอยากมาทำคลิปรีวิวให้ฟังก่อน เพราะเห็นหลายๆคนเนี่ย พิมพ์เข้ามาว่าขอคลิปรีวิวหน่อย อะไรประมาณนี้อยากอยากรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆ ก็เลยจะมาเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟังกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับเรื่องนักสืบเหนือมนุษย์ไขคำสาปมรณะเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับก็คือคนคนนี้เขาเป็นนักสืบไขคำสาป เปิดเรื่องมาเนี่ยก็คือจะมาเจอกับ ตัวร้ายก่อน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวร้ายในเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียว คือมันเป็นเกี่ยวกับเทพ เทพคำสาป เทพเจ้าคำสาป อันเนี้ยคือคือเขาไปสาบานเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้สัตย์สัญญากับเทพคำสาปเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย จะต้องฆ่าคนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ ซึ่งเทพคำสาปจะทำสัญญากับใครก็ได้ คือใครจะมาทำสัญญากับเทพคำสาปก็ได้อะส่วนตัวตัวคนที่ขึ้นหน้าปกเนี่ยก็คือเขาเป็นนักสืบไขคำสาป อันนี้เขาเป็นนักสืบไขคำสาปนะ อันนี้ นักสืบไขคำสาปเนี่ยทั่วโลกอ่ะจะมีอยู่แค่นี้เอง คือแบบมีไม่กี่คนน่ะ ที่สามารถไขคำสาปได้อะ แล้วคือคนนี้ก็คือหนึ่งในนั้นที่สามารถไขคำสาปได้ เขาก็จะมีทักษะพิเศษของเขา ซึ่งเวลาเขาจะมีเขาเรียกว่าวิญญาณ วินร่างคำนึงเนี่ยมันจะมีเขาสามารถลิงก์เชื่อมต่อกับร่างคำนึงได้ ซึ่งคำถามที่เขาถามจะถามได้แค่ yes หรือ no ก็คือตัวร่างคำนึงเนี่ยจะตอบได้แค่ yes หรือ no ไม่สามารถตอบคำถามที่มันยากๆได้ อย่างแบบ ถามว่าคนที่ทำคำสาปกับเทพคำสาปเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อย่างเงี้ยตอบไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าเป็นผู้ชายใช่หรือไม่ เขาก็จะตอบได้โดยการพยักหน้าหรือส่ายหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ครั้งก่อนที่ unbox เรื่องนี้ไปแล้วเราไปอ่านรีวิวต่างประเทศมาเนี่ย ที่เขาบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือน Death Note อยากจะบอกว่ามันจริงเว้ย มันให้อารมณ์นั้นจริงๆนะ เพราะว่าการที่เขาจะฆ่าใครสักคนน่ะ ต่อให้เขาทำสัญญากับเทพคำสาปแล้วอ่ะ ถ้าเขาจะฆ่าใครสักคนน่ะ เขาจะต้องมี เหมือนข้อมูลต่างๆของคนคนนั้นเหมือนกัน อารมณ์เดียวกับ Death Note เลย แต่อันนี้จะเป็นในรูปแบบอื่น อย่าง Death Note จะเป็นรูปแบบของสมุดใช่ไหม สมุดมรณะ แต่อันนี้จะเป็นในรูปแบบอื่นแทน ถามสำหรับเราเราว่าเรื่องนี้ สนุกนะ สนุกแต่ อาจจะเป็นเพราะเราให้ Death Note ไปเยอะกว่า หรือหรืออีกข้อนึงก็คืออาจจะเป็นเพราะเราอ่านตอนเราไม่สบาย มันก็เลยแบบว่า คือ คือด้วยความที่ว่าหนังสือเล่มเนี้ย ตัวหนังสือมันเยอะพอๆกับ Death Note เลย เนี่ย ตัวหนังสือมันเยอะเห็นไหม สังเกตดู แล้วคือเวลาอ่านเนี่ย มันจะต้องอ่านแล้วคือแบบ เหมือน เหมือนแบบ พอข้ามไปปุ๊บ อ้าว มันไม่รู้เหรอวะ ต้องย้อนกลับมา <laughs> คือเป็นอย่างนั้นอะ คือไม่รู้เป็นเพราะว่าเราไม่สบายแล้วแบบสมองมันอึนหรือยังไงนะ คือแบบพอเราอ่านเสร็จแล้วก็ ฮะ อะไรวะ เดี๋ยว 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 แล้วก็ย้อน ย้อนกลับไปอ่านอะไรแบบเนี้ย อยู่ อยู่หลายรอบอะ เออ กว่าจะจบเล่มนึงคือใช้เวลานานมาก แต่ถามว่าสนุกไหมสำหรับเราเราว่าสนุกนะ ที่เราบอกว่ามันจะไม่มีฆาตกรแค่คนเดียวอะ ก็คือเล่มหนึ่งอะ ฆาตกรคนหนึ่งนะ เล่มสองนี่เปลี่ยนคนแล้วนะ เราก็ว่าอยู่ว่าเนี่ย ปกหลังอะ มันมามันเป็นสองรูปเห็นไหมเล่มหนึ่งอะจะเป็นผู้ชาย เล่มสองจะเป็นผู้หญิงแล้ว เราก็คือสังหรณ์ใจมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ อันนี้เขาจะบันทึกภาค บันทึกภาคเจ้าชายฆาตกร อันนี้หญิงสาวผู้มืดมิด มันคนละคนกันนะ ฆาตกรคือคนละคนกันนะ และ คิดว่าเล่มสามก็น่าจะเปลี่ยนคนเช่นกัน สำหรับเรื่องนี้นะ เรารู้สึกว่าฆาตกรเนี่ยมัน ฆ่าคนพร่ำเพรื่อ คือแบบอยากนึกอยากฆ่าใครอยากลองฆ่าคนนั้นคนนี้ก็คือฆ่าเลย รู้เลยว่าคือแบบบ้าอำนาจอะไรประมาณนี้สำหรับเล่มหนึ่งนะ ส่วนเล่มสองเนี่ย มัน คืออยากให้ไปอ่านเองอะอยากให้ไปลองอ่านเองเล่มสองเนี่ยมันจะแบบว่าผู้หญิงเป็นคนสาปแต่คำสาปมีการแก้คำสาปกันได้ เออลองไปอ่านกันว่ามันจะแก้คำสาปได้จริงไหมหรืออะไรยังไง ถ้ารู้สึกยังไงมาพิมพ์กันไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปแต่สำหรับเราเราว่าเราตามต่อนะตอนช่วงเราไม่สบายอยู่รู้สึกว่าเล่มสามออกมาแล้วนะลองไปหาติดตามไปอ่านกันได้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ อาจจะพูดผิดๆถูกๆตะกุกตะกักไปหน่อยนะ ก็คือเพิ่งหายดี เพิ่งหายไม่สบายจริงๆ มีคลิปอื่นดองไว้อยู่แต่แบบว่า อยากลงคลิปนี้ก่อนอะก็เลยมาอัดให้ฟังกัน ขอบคุณที่มารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้โชคดี see you แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย